สุดๆเลยทุกคนเบิ่งไม้บัดนี้ ไม้ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นเสานะทุกคนกระตูดกระตีดเป็นไม้เก่าเนาะทุกคนเนาะ มันเป็นอันนี้ต่อแล้วนี่ หาบ่ได้หาง่ายๆได้ทุกคนเด้อคล้ายๆหลังเตาเลยไม้อันนี้ อ้าโธ่ ทุกคนเห็นว่าว่าเป็นก้อนหินก้อนนี้เป็นลวดลายเข้าไปแล้วพระทุกรูปทุกองค์เพิ่นก็สิมีลวดลายแบบขั้นๆกันไปเห็นบ่คันเป็นหยังเป็นหยังน้องว่าเป็นหยังน้องว่ามักบ่มักนะเฮาเห็นแบบความอลังการแล้วมันรู้สึกว่าแบบโอ้โหมันมันตื่นเต้นเอาแท้เลย โอ้โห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  สุดยอดสุดยอดอีหลี เลิก สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะมื้อนี้โตยก็มีโอกาสได้มาที่วัดผาแด่นเนาะทุกคนเนาะเป็นวัดที่มีความอลังการหลายทำอีคิดว่าสิบ่ บ่ถ่ายแต่ว่าให้ไอ้วันถ่ายแต่คลิปนี้อาจจะลงทางหลังนิดนึงเด้อทุกคนเด้อแต่ก็อยากอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะเพราะว่า
อลังการหลาย
อยากไปนี่ก็ได้เพราะว่า มันบ่มีโอกาสได้มาเก็บเก็บอันนี้ไว้เรื่อยๆนะทุกคนอยากเก็บไว้อยากเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีไว้เนาะว่าบ่อนนี้เราก็เคยมาอย่างประมาณนี้นะเดี๋ยวก็สิไปถ่ายบรรยากาศอ้อมแอ้มให้ทุกคนได้เบิ่งหน่อยนึงเพราะว่า อลังการแฮงวัดนี้บ่บ่ฮู้ว่าทุกคนเคยมาหมดทุกคนแล้วบ่ น่าจะมาบ่ทันหมดทุกคนดอกคิดว่าเนาะ
ไปยางล้อเลย
นี่ สิให้เบิ่งความอลังการให้ทุกคนเด้ออันนี้เป็น อ่าพระหินอ่อนแม่นบ่
ที่นอนไหนที่นอน
ลายหินอ่อนเป็นสมเด็จพระมหา
ที่ลาจารย์
ธีราจารย์ นี่เนาะทุกคนเนาะ นี่เบิ่งความอันนี้นะตัวรู้สึกว่าอู้โคตรอลังการแล้วก็เบิ่งไม้นี่นะ หยังวะ <laughs> โคตรโหดเลยทุกคน ลวดลาย อลังการอีหลีวัดนี้ นะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนเด้อว่าคลิปนี้อาจจะลงหลังๆแน่แต่ทุกคนอย่าดราม่าเด้อตัวอาจจะอยู่ลาวแล้วในช่วงนั้น นี่ ลวดลายโคตรโหดเลย
งามมันเนาะ
สุดๆเลยทุกคนเบิ่งไม้บัดนี้ ไม้ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นเสานะทุกคนกระตูดกระตีดเป็นไม้เก่าเนาะทุกคนเนาะ เขาเจ้าเก็บไว้ โอ้โหบอนเพิ่นนะบอนเพิ่นถ่ายรูปเพิ่นก็เท่คือกัน นี่ ความอลังการบ่ธรรมดา โคตรเท่ทุกคนไม้แต่ละอัน แต่ละจุด เป็นไม้ที่เกิดจากธรรมชาตินะทุกคนเนาะแต่ว่าบางที่บางจุดเพิ่นก็ดัดแปลงออกมาแน่ อันนี้ธรรมชาติเลยนี่เป็น แต่ว่าทางในอยากโค้งๆ เห็นบ่ ทางในอยากโค้งๆในนึงละ แต่กะซำนี้ก็ถือว่าสุดๆแล้วทุกคนแถมทั้งลุ่มมันนะทุกคนสิเห็นเป็นวิวงามๆ มาเบิ่ง ไม้นี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสะสมมาแต่ทางใดพุ่นน่ะ โคตรโหดเลยทุกคนจุดเดียวนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนี่อันนี้ที่มีวิวแบบตัวเมืองเนาะทุกคนเนาะเฮาขี่รถขึ้นมากะบ่แม่นธรรมดาเนาะทุกคนวัดผาแดนวัดแห่งนี้ตัวเลยอยากเก็บเป็นที่ระลึกไว้ค่อนข้างว่างามหลายเนาะอยากพาทุกคนมาเลาะเบิ่งหลายๆให้ทุกคนเห็นบรรยากาศเนาะสุดยอดเลยวัดแห่งนี้นี่ข้างในก็มีโกนเข้าไปพร้อมเพราะว่าไม้บางอันเขาเจ้าก็ต่อนะทุกคนคิดว่าตัวนี้นี่น่าจะต่อเอาตัวนี่เห็นบ่มันเป็นอันนี้ต่อแล้วนี่หาบ่ได้หาง่ายๆได้ทุกคนเด้อคล้ายๆหลังเตาเลยไหมอันนี้ยุบจากกันเนาะนี่ตูดกระติดติดลวดลายนะทุกคนเป็นเอกลักษณ์ให้กับวัดเนาะโหดเกินบอกเลยว่าโหดเกินนี่ที่ไฮไลท์ที่สุดก็คือพระพุทธรูปองค์นี้ทุกคนตัวมักแหงแล้วไผมาก็ต้องไผมาก็ต้องมาถ่ายรูปอยู่นี่เนาะนี่เห็นบ่นี่ผู้สาวก็มาเนาะนี่เบิ่งโคตรเท่สุดยอดเลยอันนี้มันผู้คนถ่ากลับเลยทุกคนเขาเจ้ามาแล้วพี่แถวอันนี้มันถ่ากลับเบิดเลยทุกคนอันนี้แบบว่าพระอยู่ไหนนี่ถ่ากลับทุกคนเจ้าหน่อยตัวก็สิได้มาเรียนทิวคือกันเพราะว่าตอนมาก็ยังบ่ขาดสายละตอนกลับอีกแต่ว่าเขาเจ้าก็ค่อนข้างว่าจัดระเบียบอย่างดีเนาะทุกคนเนาะมีการนั่งท่าเรียนคิวดีๆมาถ่ายถ่ายคลิปเนาะทุกคนเรียนคิวกันมาเนาะนี่เนาะทุกคนเนาะอันนี้เป็นทางยางขึ้นไปอือคนมาโคตรหลายเลยตอนนี้อันนี้นี่เป็นจุดที่ว่าไอ้วันกำลังขึ้นไปเนาะทุกคนเนาะเป็นก้อนหินที่เขาเจ้าแกะสลักเป็นที่มีพระพุทธรูปนอนเนาะทุกคนแล้วก็เอาไว้นี่บ่ฮู้ต้องได้ขึ้นไปดีๆจึงสิฮู้ว่ามีหยังแน่โคตรอลังการงานสร้างนี่สุดโหดเป็นพระประจำวันเกิดเนาะทุกคนเนาะเพิ่นแกะสลักไว้นี่ป๊าดโถทุกคนเห็นว่าว่าเป็นก้อนหินก้อนนี้เป็นลวดลายเข้าไปแล้วพระทุกรูปทุกองค์เพิ่นก็สิมีลวดลายแบบขั้นๆกันไปเห็นบ่มีแต่ละสีมีแต่ละสั้นแต่ละสั้นไปจนกว่าสิสุดพุ่นทางเทิงพุ่นนำแบบว่าโอ้สุดโหดจนบ่ฮู้ว่าสิบรรยายว่าจั่งใดเนาะที่วัดแห่งนี้เนาะเอกลักษณ์ โหดแฮงนะทุกคน สุดยอดแฮง แบบว่ามานี่นะ คือว่าอะไรมาแล้วบ่เก็บไว้บ่ได้มันต้องเป็นที่ระลึก มันถ้ามีดับก็ว่าเออผาแดนก็ผาแดน แต่ว่าขึ้นมาแบบนี้โอ้โหแบบว่าต้องอ้าปากค้างแต่แรกละ
<chuckles>
แฮ่พูดนะ
ดูสิแกะหิน
เบิ่งเบิ่งคนบ่คนบ่เบิ่งคนหนาว <laughs> คนบ่เชื่อนะ
อุ๊ย
คันเป็นหยังเป็นหยังน้องว่าเป็นหยังน้องว่ามักบ่มักนะเฮาเห็นแล้วแบบความอลังการแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันมันตื่นเต้นน่ะว่าแท้ใด
<chuckles> โอ้ อืม
คนมาเท่าใดก็คนหนาวต้องลุกยั่วยั่วบ่แม่นแบบตั้งบ่แม่นตั้งเว้าตั้งว่ามันมันโหดโหดพิลึกอีหลีหินแบบนี้ทุกคนเบิ่งเป็นหินแล้วเขาเจ้ามาแกะสลักหั้นน่ะต้องได้ใช้เวลาต้องได้ใช้ความเพียรความพยายามส่ำใดจึงสิได้ปานนี้
อืม ต้องบารมีหลวงพ่อน่ะ
แม่นเดี๋ยวขอไปกราบนิดนึง
โอ้นี่หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
ยอดสุดยอดกับการสร้างเว้าบ่ได้คำใดก็มีแต่นอกจากสุดยอดละโคตรโหดเลยแล้วก็ธรรมชาติเฮ็ดให้แบบว่าบ่อนที่ว่าน้ำฝนถูกนะมันก็สิก็สิเป็นสีดำๆด่างๆแต่ว่าบ่อนใดที่น้ำฝนบ่ค่อยถูกก็สิเป็นขาวๆเฮ็ดให้มีเอกลักษณ์เฉพาะอีกอย่างหนึ่งไปจุดต่อไป
<unintelligible>
ตอนนี้ก็มีผู้คนเข้ามาหลั่งไหลกันเข้ามาเนาะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าอันนี้เพิ่นเขียนให้ติดให้หยังอันนี้เป็นชื่อบ่เอ้ยวัน
ใช่ พาดนี่ไง
หึ
เชิญร่วมทำบุญผ้าตุงสวรรค์ พี่ว่าถ้าถ่ายแบบว่าเซลฟี่ตรงนี้น่าจะสวย
เขาเจ้าติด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 กันไปสิวะ
ใช่ค่ะ มันเย็บเย็บกัน
อ๋อกระเฟอร์หนีบๆเลย
ใช่
ห่วยมาฮอดละต้องมีภาษาลาวแล้วบ่
เอาแล้วแต่คุณ
<laughs>
ได้ดิ นี่ไง
บ่เป็นหยังไปอ๋อเพิ่นให้หนีบอยู่พุ่นแล้วเพิ่นจึงสิเอามาใส่เนาะทุกคนเนาะนี่ทางด้านนี้เนาะนี่เนาะทุกคนเนาะอันนี้จุดต่อไปก็เป็นจุดที่ว่ายังสุดยังคมความแบบสุดยอดอีหลีคือเก่าอยู่ก้อนหินก้อนนี้เนาะเพิ่นเป็นแกะสลักเป็นอ่ายมทูตเนาะทุกคนเนาะเป็นพญาครุฑเอ้ยเว้าผิดยมทูตว่าซั่นพญาครุฑเนาะทุกคนเนาะอันนี้แม่นศาลลมเย็นของลมเย็นเป็นสุขเนาะทุกคนอืมเพิ่นเขียนไว้แต่ตอนนี้เข้าไปใกล้นิดนึง
อ๋อ
แต่ก่อนไอ้โรดว่าอ่าจุดนี้สิเป็นจุดที่อลังการเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ก็คือทางลุ่มอลังการกว่านี่เฮามาแล้วเฮาต้องได้ไม้มันครบถอดรองเท้าก่อนเป็นพระที่สร้างด้วยหินที่บอกคนนี่คนมาไหว้บอกหลายๆเฮ้ยอันนี้คนร่วมทำบุญนะทุกคนเนาะเขียนเทียนเดี๋ยวไปเบิ่งว่าเขาจะเฮ็ดหยัง
อืมอืม
อ๋อเพิ่นสิเขียนเทียนด้านข้างเนาะทุกคนแล้วก็ไปไปไว้ทางข้างอะเนาะไปกราบไปไหว้เนาะแนวตัวมาทางนี้เดี๋ยวตัวขอไปไหว้เพิ่นเทื่อนึงก่อนคนมาหลายขนาดทุกคนอืมทุกคนเบิ่งด้านเทิงดอกบัวทุกคนที่ว่าเขาจะเฮ็ดเป็นกีบเป็นกีบไว้บ่เป็นธรรมดาเลยแห่งวัดแห่งนี้อันนี้เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอืมนี่ก็สิเห็นเป็นวิวภูผาป่าไม้นะนี่เป็นวิวตัวเมืองเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าก็บ่ฮู้ดอกเป็นเมืองหยังน่าจะใกล้ๆทางอุดรทางเอ้ยวันว่าอีกประมาณร้อยกว่าหรือว่าสองร้อยนี่แหละบ่จื่อเนาะประมาณฮอดหนองคายมื้อนี้ตอนเราอยู่ตอนนี้ก็คือคือแต่ว่าสกลนครนี่แหละคันจื่อบ่ผิดนี่เนาะวันนี้ก็สิให้ไอ้โรดเพิ่นมาเฮ็ดกิจกรรมเนาะทุกคนเป็นกิจกรรมที่เออบ่แม่นกิจกรรมเป็นการไหว้เนาะเอาไปไหว้พระเพิ่น
อุปกรณ์อยู่ข้างหลังจ้า
โอเคทางนี้ทางนี้ไอ้โรดบ่มีคนทางไอ้โรดยืนทางนี้ไหมโอเคเขียนเลยคุณวิทูลเอี่ยมออง
อืม
มีโลคะอ่ะ
<laughs> ตีพูดถึง
เกือบหกห้าเอาไปจังก่อนใส่เทียนวะ
โอเคสกอต สกอตติดก่อนก็ติดเลยเอาหน่อยแท้
เอาเอา
อืมเราเว้านี้
โอเค
โอเควันนี้เรากลับไปใต้เทียนครับอันนี้เป็นการไหว้เนาะทุกคนเนาะเป็นไหว้การไหว้พระแต่ว่าตัวไหว้แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะให้ไอ้โรดไหว้กับไอ้วันไหว้ก็โอเคแล้วอันนี้เป็นคนต่อคิวเนาะถ้าไปเอาเทียนไปไหว้เนาะสังเกตเบิ่งจอกคุณเนาะทุกคนเพิ่นต้องเอาน้ำร้อนล้างหน่อยนึงบ่ซั้นละเทียนบ่ออกต้องได้เอามาแล้วก็ต้องได้ขูดๆดีๆเนาะทุกคนจึงล้างออกมาบ่แม่นธรรมดาซุสิได้จอกหนึ่งเอาไอ้โรด
จิ้มลงเลยจ้า
ไปวันนี้ก็ได้เวลาคุณไม่กลับไว้ก่อนเหรอคุณวิทูล
คุณวางเลยคุณค่อยกล่าว
ฮะคุณจะไม่ขออะไรเลยครับ
ไม่ชีวิตนี้ไม่ขอ
ไม่ขอก็ไหว้ก่อนนิดนึง
เพราะว่าเราขอก็ไม่แกไม่ให้
โอเคตั้งไว้เบิ่งทุกคนเห็นบ่เทียนนี่นะแสดงถึงว่าอ่าไอ้โรดไอ้โรดว่าเทียนอยู่นี่ประมาณจักดอก
ติดติดอยู่นี่ประมาณสักสองร้อย
หืมโอ้
สามร้อยที่ติดไฟนะ
ทั้งหมดทั้งหมด
เบิดโอ้เป็นพันละมั้ง
ในมือเดียวนี่ตัวคิดว่านี่
บ่บ่น่าจะเก็บเอาไว้นำนะ
แม่นบ่เพราะว่าอ่าที่ใต้ใต้เทียนนี่ก็น่าจะเป็นเรือเนาะแล้วก็เพิ่นก็เก็บไปไว้แน่อันนี้ก็เป็นคนที่ว่ามาเนาะทุกคน
คือสีดับแล้วนะ
บางคนก็บ่ได้บ่ได้ไต้คือกันคือตัวนี้แหละแต่ว่าบางคนก็ไต้เนาะเห็นซ้ำนี่แหละทุกคนคิดเบิ่งว่าเขาเจ้ามีคนมาจากคน <laughs> โอ้ไปไปเบิ่งจุดอื่นต่อ
มาดูมาดูพี่จะพามาดู อันนี้เป็นไม้ปุ่มเนาะ
มีอีกต้นหนึ่งอยู่ไหน
มีซ่อนเป็นไม้ปุ่มอยู่ข้างในอีกอะ
บ่ให้เพิ่นเฮ็ดเอาบ่วัน
ใช่แต่ว่าเป็นความพยายามไงที่เราแกแกหาเอ่อพระอาจารย์หาไม้ปุ่มใหญ่มาได้เนาะแล้วเอาไม้ปุ่มเล็กไว้ข้างในซ่อนเป็นอีกชั้นหนึ่ง
อืม
เฮ็ดแม่ก่อนนะ
เพราะว่าอันนี้รอยแตกธรรมชาตินะ
แม่น
คือคือใช้ใช้
เขาเจ้าต้องได้ใส่เคียนยกถึงมันติบ่
ใช้ธรรมชาติมา
แม่นแม่น
แน่นอน
ใส่เคียนยกถึงแล้วก็จึงเอามาซูมเข้าไปเบิ่งทางกล้องมาหนึ่งอ๋อไม่เห็นอะไรนะครับผม
คือเขามีดีไซน์อ่ะ
แต่ก็ แม่น
เออเก๋เก๋
นี่เด้เขาเจ้าเอาเหล็กนี่เสียบยังให้มันอยู่
อันนี้ เหล็กนี่ของไม้อีกปุ่มอีกอันนึงมาต่อให้มันดูแบบดูมันมีอะไรไง
โหมีจักปุ่มมานี่
จริง
เบิ่งไม้แบบนี้เป็นไม้ปุ่มเนาะทุกคนไม้ที่ปุ่มที่เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดเป็นเสาค้ำโอ้สุดยอด
ปุ่มทุกต้นทุกต้นในนี้เลยอ่ะประมาณเก้าสิบเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเป็นไม้ปุ่มนั้นอันนี้ไม้อะไรโรดเธอว่า
น้อง ไม้คัมภีร์
ตะเคียนหรือยาง
ไม้คัมภีร์
จริงเหรอ
บ่ฮู้น้องบ่หยอกซื่อ
ไม่มัน
คือไม้ตะเคียน
มันมันจะมีไม้คัมภีร์อยู่ไงที่ที่
บ่บ่บ่มันมันดำด้วยสีมัน
เรื่องยิ้วดำไหมอ่ะ
บ่แม่นบ่
แต่ว่าสีดำปิดเลยอ่ะดูดิ
ไม่ละห้องวะ
ไม่รู้
<laughs>
แต่ว่ามีอย่างนี้หลายต้นอยู่นะ
โอ้โหเบิ่งโอ้โห
นี่นางฟ้าบ่เห็นบ่ว่างั้น
ห้ามนั่งที่พระสงฆ์
ที่หน้าของสงสัยเวลาพระอาจารย์เพื่อนมาแบบเทศอ่ะเป็นศาลา
เกินไป
สุดยอด
พี่ลึกขนาด
ชุดสุดจริงๆสุดจริง
เอ้าอันนั้นเป็นรูปเหมือนบ่
ๆอืม
ใส่
นั่นไง
พระอาทิตย์
อ๋อนั่นเหรอ
รูปเหมือนพระเกจิเราไปดูไหม
หาก็เห็นน่าจะเป็นอะนาแม่นบ่เห็นบ่เห็นนะเพิ่นนั่งอยู่หั่นอันนี้เป็นรูปเหมือนพระนะเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ขึ้นไปได้ให้เบิ่งนิดนึงเนาะเอาเบิ่งด้านข้างวิซ่าจึงเห็นดีพระอาจารย์เพิ่นมานั่งมิดๆอยู่นี่เนาะโหคือโคตรๆเลยทุกคนอันนี้เป็นพระรูปเหมือนเนาะทุกคนเป็นรูปปั้นขี้ผึ้ง
คนองค์หนึ่งเนี่ยหลวงปู่ทวดอีกองค์หนึ่งน่าจะเป็นพระอาจารย์มั่นพี่ว่านะ
ทำไมคุณรู้อีกแล้ว
ก็ยังไงป้ายองค์องค์หินขาวๆเห็นไหมเขียนว่าพระอาจารย์มั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคซะนะ
แต่ว่าทรงอย่างเงี้ยทรงนั่งแบบนี้น่าจะเป็นหลวงปู่ทวดเพราะพี่เห็นข้างนอกเป็นหลวงปู่ทวดไง
อืม
เออน่าจะเป็นศิษย์สายหลวงปู่ทวดอะไรอย่างงี้ไหมพี่ไม่รู้นะ
ขั้นเพิ่นลุกขึ้นมาเนี่ยน้องบ่แปลกใจเลยเนี่ยโคตรคือเลย
พี่วิ่งก่อนนะน้องไม่แปลกใจแต่พี่ขอวิ่งก่อน
ซุปเปอร์วิวจุดต่อไปทุกคนมาเบิ่งว่ามีอหย่างเพราะว่าคนอยู่นี่หลายหลายโอ้เป็นห้านกินดื่มเป็นขายเครื่องฮะ
เอาน้ำใบวะ
น้ำอ้อยอีกละ
ไม่ใช่น้ำอ้อยธรรมดานะน้ำอ้อยออร์แกนิกนะคะ
เอาไหม
อ๋อเลี้ยวไปน้ำอ้อยอ่ะดิคิดว่าน้ำอ้อยอ่ะนั้น
เอาห้าขวดสิ
เอาเอาเอาขวดละยี่สิบห้าบาทห้าขวดร้อยบาท
เอาห้าขวดครับ
นี่เนาะทุกคนเนาะ ทางด้านนี้คนก็สิมานั่งกินแบบน้ำชิวๆเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเอาน้ำก้อยบันน้ำอ้อยบันหนึ่งก่อน ซัมซาถ่ายรถซื้อน้ำอ้อยเฮาสิพาทุกคนมาย่างเบิ่งบริเวณอ้อมแอมก่อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจึงสิย่างไปจุดต่อไปนี่เห็น พญานาคอยู่เทิงนั้นละ อืมวันนี้นี่ก็สิมาเบิ่งเนาะ ซึ่งโซนนี้อ้าว คิดว่าไปใส่ละ
ฮะ
คิดว่าไปใส่มาละ
นี่ไงก็เดินแถวนี้เดี๋ยวจะรอลงไปข้างล่างพร้อมกัน
อืมโอเคเบิ่งโซนนี้เนาะเป็นโซนนั่งลิ้นเนาะทุกคนเป็นโซนนั่งแบบกินสบายๆชิวๆก่อนแล้วจึงออกไปทางอื่นเนาะ
พูดถึง เป็นที่บอกว่าถึงเวลาห้าโมง
<laughs> ประตู จะเอาเชียร์ซี่ยืนอยู่นี่ นี่ทุกคนวิวอีกแล้ว มาแล้วก็เห็นวิวมาแล้วก็เห็นวิว นี่ทางลุมก็มีทางไปห้องน้ำนะทุกคนเนาะ บ่ฮู้ว่าห้องน้ำไหนจะอยู่ด้านล่างนี่แหละ ไปเอาน้ำอ้อยก่อน อ่า อ่าทุกคนเดินทางต่อไปกินน้ำอ้อยเติมพลังเรียบร้อยละเติมความหวานให้กับชีวิตละ อืมเสียคือตัวเองละ <laughs> อ้วนให้กันอีก ตายเพื่อ แต่ว่าสีฟ้าเป็นสีที่ตัวค่อนข้างว่ามักเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยเอาสีฟ้าไปเก็บทีละนึก นี่เอ้าพระพุทธรูปองค์นี้เพิ่นให้อยู่เทิงที่บอกไอ้โรดเบิ่ง เมื่อกี้น้องว่าให้ไอ้วันถ่ายอยู่หันได้คนละเส้นเลยได้ไอ้โรด
อ๋อปัญญาไปพูด ไม่ได้พูดบ่
ฮะ บ่นะไอ้วันไอ้วันกระถ่าเฮาอยู่หัน แล้วไอ้โรดพามาทางนี้บัดนี้ โอ้โห เนี่ยทุกคนเนาะเดี๋ยวจึงไปเบิ่งด้านหน้านั่นเนาะ จ่ายเบื่อทุกคนซอกกันอยู่นี่แหละมื้อนี้ <laughs> หลายขั้นหลายตอนโทษ เมื่อกี้นี่ไอ้วันมันบอกมาถ่ายอยู่นี่ มันคนละเส้นเนาะทุกคนเมื่อกี้เราไปเส้นนั้น เออที่จริงก็มาเส้นนี้ แล้วไอ้วันไปเสียวะ เออมันกระถือกันเด้ไอ้รถเมื่อกี้ไอ้วันกระถ่ายอยู่นี่
นี่เดี๋ยวเรา
ใส่อ้าว
กระทั่งเขายามมาขันเดี๋ยว
<laughs> ไม่หรอ คือลบไปลบไม้แหละไปท่าน โอ้ทางเธอมีผ่าพร้อม
ที่เรียกคุณบ่
ไป
อ๋อไปพูดไปพูดไปล่าง นี่น่ะ
เดี๋ยวไปดูน้ำตกบัดหนึ่งก่อน
เจอกันอยู่ลานตรงนี้บอกไปทางไหนเราก็ไม่รู้ อันนี้มันไปทางไหนได้อะ
นี่ทางนั้นทางนั้นมีพญานาคแต่ว่าทางนี้ทางนี้เห็น
ทางนี้ก็มีหางพญานาค
ทางนี้คือเห็นดีกว่าไอ้วัน
จังภาคมันมันจะบอก
มาเห็นน้ำตกแล้วทุกคน อันนี้บ่ฮู้ว่าน้ำตกเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเองหรือว่ามันมีแบบน้ำย่อยมาแต่เทิงผาเนาะบ่ฮู้กันแต่ว่างามงามนี่สุดยอดเพิ่งสิสร้างมาแต่ก็งามแฮงสุดยอดปาโธ่เอ้ยวัน
มา
ลอยน้ำไป
ว่ายน้ำเหรอ
ว่ายน้ำดีกว่าว้าวมีปลาด้วยปลาหางนกยูงสวยนี่ทุกคนโอ้พิลึกหลายเบิ่งหางพญานาคอยู่ทางด้านนี้พี่นะแล้วก็มีพระเกจิอยู่ด้านข้างเนาะทุกคนเนาะเพิ่นแกะสลักไว้ติดกับฝาหันบนไหนที่ว่าสามารถแกะสลักได้นี่เพิ่นแกะสลักใส่หมด
แกสลักเป็นเกจิอาจารย์ดัง
แม่น
นี่หลวงปู่มั่น
แม่นอ่ะ
ใช่
โอ้ได้ได้เพิ่นเขียนไว้พร้อม
เพื่อนเขียนไว้หลวงปู่มั่นนี่เราชอบมังกรตัวนี้มากเอ้ยไม่ใช่มังกร
พญานาค
พญานาค
ดาก้นบอลอันนี้สะสมมันนะได้ครบเจ็ดลูกแล้วมันบ่
นี่อาจารย์แต่ละองค์
โอ้สาธุ
ร่มรื่น
ลึกเลย
ร่มรื่นมาก
หอมโคตรดีเลยอุ้ยเสียงยังวะอุ้ย
เล็กเกียรติ
ฮาโถไอ้วันสุดยอดเลยเนาะมุมนี้เนาะ
ใช่
น่าจะ
เหมือนเดินใน
เฮ็ดอันนี้ไปส่วนได้บ่ไอ้วัน
ได้ไหมไอโรด
ไอ้โรดได้บ่ไอ้โรด
ขึ้นมาพร้อมไป
เงินมาเวลามีได้จะติดไอออสเฮ้ยเราไปดูพญานาคกันโรดกูเหมือนทางขึ้น
ป้าพี่ลึกเลยวันนี้ นี่ก็จะยอดเนาะทุกคนเนาะอันนี้ทางลง
นี่
โอ้โหมุมนี้เขาต้องมีท้ายรูปแล้วแหละ
ใช่แล้วครับ
ป้าดโอ้อันนี้เป็นอันนั้นประเทศเป็นหอยพระบาทเนาะ
รอยพระพุทธบาท
พุทธบาทสาธุ
เมื่อกี้น้องเราเห็นหางพญานาคแล้ว
โคตรงามเนาะได้แบบเห็นแบบใกล้ๆสัมผัสโคตรใกล้ๆเลยนี่ทุกคนโอ้โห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 สุดยอดสุดยอดอีหลีแบบว่าเพิ่นเฮ็ดออกมาโคตรงามเลยแบบบวกกับวิวกับพระพุทธพระพุทธเจ้ากับมีนาคปกเนาะทุกคนเนาะนาคเก้าเศียรเนาะสุดยอดเลยงามงามเลยแท้งามงาม นี่เป็นจุดต่อไปนะทุกคนเนาะเอามาทางด้านลุ่มบัดนี้ ก็สิเห็นเป็นพระพุทธบาทพระพุทธเจ้าเพิ่นมาแบบว่าอยู่แบบใกล้ชิดใกล้ๆที่สุดเลยเป็นพระพุทธ พระพุทธไสราชาเนาะ
แม่น
อ่านสื่ออยู่นี่แต่ว่าทางลุ่มมันก็สิมี อ่า พระ ยักษ์ท้าวเวสสุวรรณเนาะทุกคนแต่ว่า น่าจะมีทางลมอยู่ด้านลุ่มบ่ หรือว่าจังไดเบิ่งก่อน เบิ่งสองทางก่อน โอ้ยหรือว่าพญาครุฑ <laughs> น่าจะพญาครุฑหลายกว่า แต่พญาครุฑ หักจับอันนั้นเนาะโอ้มีทั้งลุมนำทุกคน สาธุ อืม นี่บ่พี่ โอ้โคตรใหญ่เลย นี่อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งทุกคน โคตรเท่โคตรอลังการเลย เดี๋ยวมามาทางข้างนี้ก่อน ตัวมากที่สุดก็คือ ไม้ก่อนนี่เนาะทุกคนเนาะ นี่ โอ้ ใหญ่พิลึกโคตร เดี๋ยวหาทางลงไปลุมก่อนเบิ่งอันนี้เป็น ต้นไม้ที่เขาเจ้าเฮ็ดขึ้นมาทางเทิงแบบโคตรโฮมเย็นโคตรสบายเลยนะ ซ้ำบ่อยู่ทางเทิงเทิงไม้แต่ว่า
นี่ก็จะได้ไม้พะยอม
ไม้หลาย นี่ยังสิมีอันนั้นอีกได้นะ
ว่าจะคือจั่งกกพะยอมนะ
มีอันนั้นอีกได้นะทางลงอันนะพญาเต่า
แม่นลงไปหาพญาเต่างอย พญาเต่า
โอเคไปเจอกันอยู่จุดนั้น นี่เนาะทุกคนบนนี้เป็นกาบนไหวเนาะทุกคนเขาเจ้าสิน่าจะมี พระพุทธ โอ้ ขึ้นไปได้เหรอทุกคน ฮาดโคตรอลังการ แต่ว่ามีตัวสิเบิงเดอร์มีราหูอมจันทร์ เฮ้ย โมเมน โมเมนต์นะนะโมเมนต์ท้าวเวสสุวรรณทุกคนโมเมนต์ยักษ์ท้าวเวสสุวรรณเบิ่งข้างด้านหลัง แต่ผัดมีปีกมีเมียงแบบครบเซตเนาะถือไปว่าเขาเจ้าน่าจะออกแบบมาโดยเฉพาะจุดนี้ ขอเบิ่งใกล้ๆบัดนึงก่อน โอ้พญาเต่าทุกคน พญาเต่าภูผาแดน นี่ หาโพธิสัตว์คือคือเต่ายังลุ่มเนาะทุกคน อ๋อคิดว่าเป็นพญานาคที่จริงอันนี้เป็นเต่าเนาะทุกคนแต่ว่าทางหลังทางหลังก็จะมีพระมี อ่าอย่างเพิ่นใจลวดลายเข้าไปซิเนาะ โดยคิดว่าสิมีหลายๆอย่างอันนี้ก็สุดยอดแล้วทุกคนเลย สุดยอดเลยอลังการหลาย เดี๋ยวทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นอีกความเชื่อหนึ่งเนาะก็คืออันนี้เป็นการไปกระซิบหรือว่าเป็นกระซิบแบบขอ จากพญาเต่าโดยโดยโดยแท้แน่นอนเนาะทุกคนเนาะ กระซิบใส่หูเลย สาธุนี่มันจะมีขั้นใดให้ขึ้นไปพร้อม เป็นการขอพรเนาะทุกคนเนาะ โคตรคัก ยอด
ไป
เอาเนาะทุกคนเนาะวันนี้ก็ได้เวลาเฮาสิกลับแล้วเด้อทุกคนเด้อก็ถือว่าสุดนี้โอ้โหโคตรมหัศจรรย์เลย กับการแบบว่าศิลปะการหาที่ว่า
ไม้ปุ่มนะ
ต้นไม้หรือว่าเป็นไม้ปุ่มหรือว่าเป็นไม้ที่ว่ามัน
ใช่ เป็นไม้หายากเลยไม้ปุ่มน่ะ
หายากมากองกันอยู่นี่เบิด
ใช่ ๆ ๆ มหาศาล
แม่นมหาศาลอีหลี
เออ
คันประเมินราคานี่อืมบ่ต้องคิดบ่ต้องคิดบ่อยากประเมินราคาเลย
โอ้ยอย่า อย่า ใช่
สุดยอดเลยทุกคนสุดนี้การมาครั้งนี้แบบว่า โอ้โหคัก
พี่ว่าหลวงพ่อมีบารมีเยอะ
แม่น
อืม หลวงพ่อมีบารมีเยอะ
บารมีเพิ่นหลาย บารมีเพิ่นหลายเลยเฮ็ดให้มีมีคนแบบมีมาศรัทธาหลายมามาช่วยสร้างช่วยสาวัดว่าอาหารเป็นเหมือนกันเนาะทุกคนเนาะวัดนี่ก็คันว่ามีแต่พระอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้คันว่าบ่มีประชาชนนำเนาะ
อืม
บ่มีเจ้าศรัทธานำแม่นเอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด
ต้องมีศรัทธา ใช่ ๆ
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราคลิปต่อไปเนาะอย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่อง Garden Tea Channel เด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
<chuckles> บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ